ค่อยจะเคลียร์ เพราะว่าค่อยเป็นคนทำ
สวัสดีค่ะ
น้อง
ถ้ามาเห่า
กำลังโอนอัวเข่าบายกันพี่น้องเลย
เข้าเที่ยงเข้าบ้าน
อันนี้ละ กูเมื่อวันที่เก้า
ค่อยจะเช็ดน้ำมัน
เป็นอย่างอ้อมหมู
บาแมนขัวไข่
ขัวไข่
อืม
อ้อมในไก่
ว่าไม่ได้รู้เลยนะ สงสัยได้ลาออก
ตำแล้วทีนี้
เอาข้าวมาพร้อม ยานบ่ได้กินเลย
โอ้ยสั่งลูก
ตำแล้วมะกอกก็มี
ถ้านางบังเรือบ่ประดา
นั่งที่เลิกเออ
ตอนเย็นไปซื้อสะเดามากินกันนะ
อยากก็อยากสะเดาบาน
ฮะ
นี่ไงอยู่กิน
อ้าว
อยากก็อยากพักกระเดาหวะ
เขาถามแล้วว่าหมดอายุยัง
โอ้เดี๋ยวนี้พักกระดาวอันกำลังงามเด้อกำลังออกสู่ตลาด
อืมกำลังเป็นดอก แล้วมากองมาจะใส่หน่วยใหญ่
มาแต่วัด
เอามาฝากบอก
มากอกมาแต่วัดมีเพิ่นยังครูเพิ่นเก็บไว้แล้วว่าเอาแม่เอามือซื้อตำหุ่ง
อ้าว นั่งวงไหนล่ะนี่
ไม่รู้
มีวงเซ็ตเขา
เขาไม่อยากลงกล้อง
เข้ากล้อง
อืม
จะได้กินได้ยังได้ ไพริน ย่างไปย่างมากก็ละหลงแล้วล่ะ
ดักใส่หยังไง
อะไรวะ
ใส่แล้วใส่อีกลงอยู่รถน่ะ
แปะใส่แปะใส่แปะใส่บ่ ของประดาฮะถ่ายถ่ายตอนมืดก็ยังไปเอาตัวหนังสือมืดใส่อยู่
คนเรามีความพยายามน่ะมันจะไปไหน ความสำเร็จ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ค่อยยังไม่พยายามเลยยังไม่เท่าเลย
ปลาร้าไม่พอหรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอครู ท้ายบ้านแล้วก็จะรู้สึก
อ้าวคนเลยคู่คู่คู่เลยจะลาคู่ลาโอ้แล้ว
ลาออกแล้ว
ไอ้ปุ๊มันจะลา
ไอ้พูดเดี๋ยวจะลาวันสองวัน ไปหลายวันเลยเนี่ย
จะลาหลายคนแล้วเลยนั่งนั่งไปไปเอาแต่ไม่ได้ทำ
ปุ๊กลับบ้านวันไหน
เออ
รับมือไปอาบน้ำเปิดไป
เขาก็ตามชูมือ
ก็ได้ยินเขาเข้าห้องน้ำแล้ว
คอยไปข้างเขาก็อยากเมื่อเร็ว ก็ไม่อยากเห็นเวีย
ออกมาก
ซิมดู มันนัวเราบอกหรือมันเค็มหรือมันหยัง
จิ้มจิ้มไปแล้ว
นาทีอะไรเงี้ย
มันนุมันบนัวกับ
สอนยังไงก็ไม่จำแล้ว
ใส่ลงไปผงชูรส
สองสูตรนะนี่
ลาแล้วบายบายอะไร
ส้มบ่
อาจารย์ลาออกแล้ว
เพราะว่าสมองแกจะ
พอละ
ไม่ไหวแล้ว
ห้าวันแล้วนะเคยภาษาเป็นแล้วนะภาษา
มาเด้อมาเด้อย่า
กี่อาจารย์แล้วสอนค่อยนะ <laughs> ตั้งแต่พี่อนุวัฒน์
อาจารย์ถอดหัวเบิดล่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะยัง
อย่างน้อยก็เขียนตรงสื่อเสื้อก็พอนะยะเนาะ
ข้างหลัง แล้วเขาก็แปะแปะแค่แดง
จานนี่ไฟ มามากินข้าวกินข้าวไปลิน
ไม่อยาก
มากินข้าวจานโตนี่ลูก
ไม่อยากออกกล้อง
บอกว่า
เอาเลย
ไม่อยากออกกล้องแล้วไม่อยากแล้ว
อายแล้วนะ
เขามาเอาขนมขนมพี่แอนซื้อมาให้
อายกล้องแล้ว เอาไหมตักเอาไหมใครจะเอาอีกนี่ ตักเอาไหมข้าวผัดนะ
พี่แอนพาดินหมดกำลังแล้วกินเยอะๆหมดพลังงานแล้ว
เดี๋ยวได้โรยนะ
ทางเข้ามีแต่คนทางออก
ไม่เขาอยากเต้น เขาอยากเต้นไง
เอาเนอะ
แต่เขาความจำเขาเก่งนะ ความจำเขาเก่งนะเขาเขาชอบแบ็คพิงเขาก็จะเต้นแบบแบ็ค
มาไพลิน มากินข้าวผัดลูก
หนูก็มีค่ะ
ของหนูกุ้งตัว
แสดงว่าเขาชอบเขาชอบเรียนการเต้น ไม่เต้นกระรำนี่แหละ
เออตอนนี้เป็นแดนเซอร์กำลังมาแรงนะ
อืม
ข้าวผัดอร่อยดี
ข้าวผัดยอดคะน้านั่นน่ะเก็บมาจากบ้านพระอ้วนเมื่อกี้นี้
กำลังงามเลย
โอ้ค่อยเด็ดโบ๊ะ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 ผัดทั้งยอดเลยนะ
มันได้น้ำได้กินอยู่
ไม่น้ำแล้วมันได้ขี้งัวด้วยไงเขาใส่แบบว่าเป็นกระสอบเลยเนี่ย
ต้องใส่แบบนั้นเหรอ
ขุดขุดไปก็ไปเจอดินเนี่ยเจอเจอ เจอแต่ปุ๋ยอะ
แอนเอาเงินล้านกันค่าข้าวที่ ค่าข้าวเลยแอนทอน แล้วค่าอันนั้นค่าค่าร้านหมูที่สองร้อยเจ็ดสิบ
ภาษาเอ้ยมาแบบเก็บมาต้มสุก
ไปปฏิ กำลังตุจังเลย
อืม ก็ต้องกระเถิบมาแนะนำกันอยู่แล้ว
จำจำมันไม่บาดจ
มันบ่เผ็ดเบิ่งสี
ไหนอะกุ้งฉันเหรอ ฉันจะเข้าทางไหนฉันไม่มีทาง
อืมเข้าทางได้ เออปีนั้นก็ได้
ำนี้แบบค่ากล้องเลยได้นะ
ไม่ไม่เข้าได้อยู่
ถ้าเขาขากล้องเข้าไปไม่ได้
เอาวิ่งไงวะ
ก่อนสี่ร้อย
โอ้กินทางขัดจะไอ้พัดเข่าพัดเข่ากินทางนี้นะบ่
อืม แล้วจำไม่มี
กินเบิด
ตั้งประดามันตั้งใกล้เกินไม่เห็นเลย
ปิ้งไก่ค่อย ปิ้งไก่เขายังอยู่อยู่บ่
มีได้เนี่ย
มากินไก่ค่อย
อืมเยอะมากเลย
พี่ไม้มีอยู่นะ
ห้าสิบบาท
โอ้เยอะมากเลยอะภาษา
แอน
ห้าสิบบาทกินสองคน
เอาไหมมีอยู่นะ
อืม
นี่นะปุ๊ลวกผักกับนี้
พักตั้งแต่เมื่อคืน
ค่อยผัดปุ๊บค่อยกินข้าวก่อนเลย เอาแบ่งไว้ให้ย่ากินก็เลยไม่อยู่
อ่อมไข่ใส่ผักชีมันไม่มีไก่ ก็กินไข่มัน
ว่าบ่มีกับข้าวแม่นบ่เมื่อกี้นี่
นะ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
ก็แล้วนึกว่าเนื้อหมูด้วย
ส้มตำ
มาเด้อเสืออยู่ทางบ้านเห็นพวกเรากินก็มาเด้อ
เครื่องในไก่
ข้าวผัด
นี่ดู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 
อันนี้ใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมากินข้าวกับเรา
อ่อมไข่
มาจากไหนเนี่ย
มาจากป่าจากดงเลยล่ะ
อันนี้อะไรออมไข่ออมไข่อยู่เนี่ย
อ่อมไข่ใส่ผักชีลาว
ไหนบอกว่าไม่มีกับข้าวไง
ไข่บอก
มาจากไหนที่นี้เยอะแยะมากมาย อืม มาจากไหน
ใส่ผักซี่ลาวแล้ว
ไปเล่น
อืม
ไหนล่ะก็ไอ้กุ้งฉันนะ
ตำบักหุ่งใส่มะกอก
เอามาปันฉันสิ ทำไมเธอหันหลังอย่างนั้นล่ะ โอ้ตายแล้
ตั้งกล้องยังไงไม่เห็นเจ้าของนะ
ว
เห็นแต่ย่าอาทิ
ภาษาบ่
ยาตัวใหญ่
อืม
มันบังเนาะ
แต่งหน้าปกก็เป็นแล้วตั้งกล้องให้มันสวยๆหน่อยนะนี่คนนี้แต่งคนนี้ตั้งละกล้องสวยแล้วแต่ยังยังทำหน้าปกไม่เป็น
ภาษาใช่ไหม อันผู้ผู้ใดสอนเห็ดไอ้ตกคลิปสุดท้ายเมื่อคืนนี้
เฮ็ดสุดท้ายเมื่อคืนนี่นะ การเฮ็ดเอาเอง
พอได้ยินข้ามห้อง
ตอนที่เสือเสือกลับไปนั่นบอก
ค่อยค่อยได้ยินข้ามห้องเฮ้ยมาทำแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ไหมบ่
ค่อย
แกทำแล้วมันง่วงนอนนะ
ไม่ค่อยทำปกเสือเสร็จแล้วทีนี้ค่อยก็ยังมาทำปกที่ไปรูดใช้แบบคนละครึ่งอะนะ
แกง่วงนอนเลยนะ
แล้วก็ทำไปก็หลับทำไปก็หลับทำไปก็หลับจำไม่ได้
แกไม่ได้โมโหอะไรหรอกแกง่วงนอน
อืม
เขาไม่ได้โมโหว่าทำไม่ได้นะทำแล้วมันหลับเนี่ย
อืม
โอ้ยอ่อนซ้อน
โอ๊ยมาทำไปแล้วง่วงนอน
นี่นะ เขาให้กระดักกระดิ่งเฉย
อืม
พักมันเถอะ
บักพริก
ก็เลยได้แค่ปกเดียว
โอ้ไม่เผ็ด
เป็นไงผ่านไหมอาจารย์
ผ่าน
ผ่าน แต่ก็จำไม่ได้อีกแล้ว
อาจารย์กี่ข้านสอนให้พานอย่างเดียว
อร่อยไหมย่าข้าวผัด
ว่าประพานสิได้บอกอีกเด้อเนาะ
ย่า อร่อยไหมข้าวผัด
ผ่าน
อร่อย
ผ่านไปเลย
เราผ่านไปเลย ไม่ได้คะแนนเลย
บอกว่าสีแดงให้ใส่ขาวกับเหลือง สีแดงไปใส่กับดำถ่ายกลางคืนก็ใส่ดำไพ่สีแนมเห็น บานี้ใส่ขอบเด้แต่ขอบดำบ่แม่นขอบขาว
แสดงว่าเพิ่นมักดำ มักของด
เขาจะทำหน้าปกสยอง เนี่ย
ครูเข้าไปตรวจทุกวันนะนักเรียนนะ
อืม
จะให้ตกชั้นแล้วนะ
อืมอย่าอย่า
ำอย่าดูซื่อๆเด็กครูก็ได้
เดี๋ยวไปเลี้ยง เดี๋ยวไปเลี้ยงไก่ก่อนเดี๋ยวไก่โตก่อน
แหลกออกบ่
ไก่จังออกมา
เออ
บ่มีไก่บ่ได้ออกเลยติ
อืมเดี๋ยวไปเลี้ยงไก่ก่อน
โป๊ะ
ภาษากะ ใส่ตัวหนังสือหลายโพดใส่จากสองบรรทัดกับบ่ ใส่เพลอเบิร์ดสุอันสุแน่จะเห็นหกคนแบบนี้
ต้อง ต้องซื้อบังเบิร์ดบอก
อื้อหือ
ใส่รูปสามอันแล้วก็ใส่ตัวหนังสือสามสี่อัน
มันสิเห็นคน
นักเรียนแต่ละคนก็ไม่มีความพอดีนะยังไม่มา
ของย่าเลยค่ะ
ของยากอะของยากตัวหนังสือต้องสูงขึ้นมาอีก
มา
มันต่ำไป
ตั้มไปเนาะ
แม่น
โอเค
ครูตรวจงาน
อืม
ให้ดูว่าโอ้
คอยให้
วิพากษ์วิจารณ์สิ
ยมันไส้คนที่อ่านหนังสือไม่ออกสอนดังเลย
คอยให้ป้าเบิ่งน้ำ
<laughs> โป๊ะ
หึ
เอฟซีบอกโอ้ยคนอ่านหนังสือไม่ออกแล้วมันไส้ตรวจจังเลย
ตรวจนะตรวจ ตรวจงาน เดี๋ยวเสียเบิด เสียคู่ใหญ่บ่ได้บ่แม่นเสียคู่น้อย
คุณใหญ่ค่ะเห็นปะ
กินอิ่มละ
เรียนมาจากอาจารย์ไหนเตี๋ย
การเขือง
เอาไปทำอะไรมาเมื่อเช้านี่นะ ตัดผมบ่
ตัดผม
ตัดใจบ่
ร้านจำปาไง
แล้วทำไมหนูไม่ตัดหน้าม้าล่ะ
อืม
อาจจะไม่หลังเป็นเด็กตัดหน้าม้าแล้วตาเข
อันนั้นมันจะสิดหน้าสิดหลังอยู่
อ้าวก็นั่นแหละนี่มันตัดหน้าม้า
นะ
จริงนะคนตัดหน้าม้าตาเขจริงอะ
มันจะสิดหน้าสิดหลัง
น้องตัดให้มันสูงเนาะสีนะ
แต่ถ้าไม่สูงมันก็ไม่สวยเห็นแล้วก็ต้องให้แย่ๆตานะ
อืม
เอ้าบ่แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
มันถึงจะสวย
วัยรุ่น
เด้อ
แอนบ่กินบ่
กินละ กินหลายก็ยันเพชรยังวะ
ตำบักหุ่ง
บ่เผ็ด
มันบ่ได้เฮ็ด
เพชรก็จะต่ำอยู่ภาษา
ไม่ค่อยตามวันนั้นน่ะมันต้องใส่พริกเลยมันกินได้เลยย่า
อ้าว
ตำบักแตงเหรอ
เออตำมาแตงใส่ข้าวปุ้นนะ
อืม
ถ้าฉันกินข้าวเก่งนะ มันกินข้าวกินข้าวเก่ง
เนอะดังเลยแยกวงนะ
กินข้าวเก่งกว่ามันน้อย
อืม
เอาคือบ่กินอันนี้ ว่ากินแรงบ่
กินเลย
หย่ำบ่
เจ้าบ่กินอัน
แล้วหย่ำบ่ขาด
เจ้าบ่กินเครื่องในไก่บ่
กินเยอะแต่ก็
ทำไปวัดบอก
ตับมันก็มี
อืม
ทำไปวัดบอกด้วย
อืมของค่อยทำไปวัด
อืม อันนี้มาจากไหน
มีภาษาออกมา
มาจากบ้านแหละเนาะ
ภาษาบอก
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็นั่งมอง
มองอะไรกินกาแฟ เคยกินแล้วกินกับผักชิ้นนึงเนี่ย ผัดเสร็จกินอิ่มเดินไปเอ้าพี่แอนก็ไปไหนก็หมดจักพี่แอนก็เดินมาห้องค่อยก็เดินมาไปนั่งลงคลิปอยู่ที่ศาลาไอ้ปุ๊กก็ขับรถออกไปเอาของไปส่งปู
ใครก็จะพูด จะยอมเหรอ
แล้วบ่บัดนี้
อืม
แล้วกระทะนั่นแหละ
ทำความสะอาดเลย
เก็บเครื่องมือนั่นแหละมันอยู่เต็มไปหมดเลย
เราไปเคลียร์น้อยนึงแล้ว
เดี๋ยวเครื่องมือมาบัดนี้
กวาดที่ปูนกวาดหยังออกมาแล้ว
ความจริงเศษกระเบื้องเศษอะไรมันต้องใส่ถุงปุ๋ยนะทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะไปทำในเมืองแบบนี้ไม่ได้นะ
ในเมือง
ในเมืองบ่ได้มีที่กินเด้อ
ไปยิ้มอยู่เขาปลาเหรอ
เอาไว้ถม
ผมอะไรตรงไหน
ถมเลาะมองใส่ท่อแสบนะ
ไม่เหมือนไอ้กล้องนะภาษากับ ภาษา ภาษากับพี่แอนเก่ง
อันนั้นมันเป็นฝ้าบ่ แต่อันนี้มันเป็นกระเบื้องใช่ไหม
มันคืออะไรปลาบ่
หมู
เดี๋ยวทำมันมันจะเอาไปไว้
เอารถเป็นผลใส่เก็บมาเบิด
แข็งมันแซ่บมันอันนี้ มันกระแดง
จริงแฮะ
ตีแห้งโคตร
อบ
อืมค่อยอบมันมา
แกะก็มาได้แบบ
แกะง่ายๆนะ
มันแห้งนะ
มันแห้งเข้าไปเลย
มันต้องเอาไปปิ้งให้มันร้อนๆแล้วก็กินเลย
มันไม่เหมือนปิ้งเนาะ
เออ
อบมันแห้ง
มันแห้งไปเลยนะ ใช่ มันแห้งไปเลย
นั่นแหละจะดูให้
จบแล้ว
ไหน
ถ่ายกระโดดแล้ว
นาทีแล้ว
สิบสองนาทีอ่าลง
อร่อยอร่อย เอฟ ซี
กดเข้าไปนะ
แซ่บแซ่บ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอ้าพี่ป้อมไม่ได้กินบ่
กดออกให้ค่อยนะ ค่อยจะเตี้ยเตี้ยเนี่ย
หมดเลย
ตรงข้างล่างย่านะ
ตัวเลย
กินข้าวเย็นพอดีแล้ว
เออ ออกเลย